สวัสดีครับเพื่อนสมาชิกวันนี้พี่ต้นคนบ้านๆก็ได้นำเสนออุปกรณ์กล้องเครื่องมือทำมาหากินในการนำเสนอข่าวสารของพี่ต้นคนบ้านๆนะครับ อุปกรณ์ทำมาหากินก็มีอยู่เท่านี้นะครับ เป็นกล้อง ดี เอส แอล อาร์ นะครับ กล้องตรงนี้ซื้อมาใหม่นะครับ แกะกล่องนะครับก็ได้เอามาโชว์สำหรับเพื่อนสมาชิกหน่อยนึงว่านี่เราได้มีอุปกรณ์ทำมาหากินครบสมบูรณ์ พร้อมที่จะ รับงานของเพื่อนสมาชิกหรือว่าพี่น้องประชาชนที่ ต้องการให้นำเสนอหรือว่า ต้องการเอาข่าวสารมาให้ทางพี่ต้นคนบ้านๆได้นำเสนอก็ยินดีนะครับ สนใจก็ติดต่อมาได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด เก้า เจ็ด เจ็ด หนึ่ง แปด ศูนย์ พี่ต้นคนบ้านๆยินดีรับใช้ และก็ขอบคุณเพื่อนสมาชิกที่ ติดต่อสอบถามมาตลอดนะครับ เราก็พร้อมที่จะดำเนินการให้กับเพื่อนสมาชิกทุกท่านขอบคุณครับ